ติ๋ม ทีวีพูลพูดถึงทิดสมปอง นับตั้งแต่สึกมาก็เจอแต่กระแสดราม่าอย่างหนักมาโดยตลอดสำหรับทิดสมปอง ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรจะไปไหน ก็กลายเป็นที่พูดถึงเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว อย่างก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวได้ออกมาเผยว่ายุติการร่วมรายการของทีวีพูลเกิดดราม่าเดือด ในขณะที่ทางด้านของเจ๊ติ๋ม ทีวีพูลก็ได้ออกมาแถลงข่าวตัดขาดกับสมปองอย่างเป็นทางการ ซึ่งก่อนหน้านี้ตอนสึกใหม่ๆ ทางทีวีพูลไม่เคยไปทาบทามหรืออยากได้ตัวเข้ามาร่วมงานเลย ซึ่งส่วนตัวเห็นใจเขาเหมือนเห็นลูกนกหลงทางไม่มีที่อยู่ จึงรับมาอยู่ในบ้าน และเป็นคนในครอบครัว เพราะรู้จักกันตอนที่อีกฝ่ายเป็นพระ ประกอบกับตอนนี้ตนเองมุ่งหน้าทางสายบุญ และให้ลูกชายเข้ามาดูกิจการ บ้านเรามีห้องว่างเยอะ จึงให้เขาเข้ามาอยู่ ช่วยรีโนเวทบ้าน และห้องเล็กที่จะทำเป็นสำนักงานของเขา หมดเงินไปประมาณ เจ็ดแสน บาท และตอนที่เขาสึกมาไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้า จึงโทรให้ไปหามาให้สามถุงใหญ่ โดยเขาเลือกแต่เสื้อผ้าแบรนด์เนมอย่างลาคอส ซึ่งเขาเลือกเสื้อผ้าไปประมาณแสนกว่าบาท ส่วนตัวคาดหวังว่าอยากให้สมปองเขามาเป็นเพื่อนแสวงบุญ แต่เมื่อเขามีความคิดอีกแบบ จึงอยากช่วยให้เขาเป็นนักพูดระดับประเทศ แต่อีกฝ่ายอยากเลือกเส้นทางนักร้องลูกทุ่งแทน โดยระหว่างที่เข้ามาอยู่ในบ้าน มีคนสนิทพูดเตือนตลอดว่าระวังถูกหลอก แต่ตนเองเห็นเขาเหมือนลูกคนหนึ่ง ทำงานกลับมาดึกๆ ก็ทำไข่เจียวให้กินเอง ถ้าปวดเมื่อยก็จะหาคนมานวดให้ สมปองเป็นคนมีความฝันเยอะ เป็นพวกทะเยอทะยาน อยากรวยเร็ว ซึ่งเราจะเตือนเขาเหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องปลูกตั้งแต่เมล็ดเล็กๆ กว่าจะโตกว่าจะดูแลให้ต้นไม้ใหญ่โตได้ ซึ่งตัวสมปองไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลย เหมือนเป็นแค่เด็ก ทางนี้ทางสมปองมาพร้อมกับปัญหาเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องหนี้สินกว่า สิบจุดเก้า ล้าน ซึ่งตนเคยถามว่าเป็นพระทำไมมีหนี้สินเยอะแบบนี้ โดยเขาบอกว่าเป็นหนี้จากการซื้อที่ดินกว่า สามร้อย ไร่ทำสวนยางพารา และต้องดูแลครอบครัว มีค่าใช้จ่ายเดือนละแสนกว่าบาท นอกจากนี้สมปองยังเข้าไปพัวพันกับวงการเงินสีเทา ติดหนี้นอกระบบอีก โดยต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ สามแสน บาท ด้วยความเป็นห่วง จึงพยายามช่วยเหลือด้วยกัน ว่าจ้างเดือนละ สองจุดห้า แสนบาท ให้ทำรายการ สาม รายการ โดยลูกชายของตนเอง ช่วยกันวางแผนต่างๆ โดยคาดว่าสมปองจะมีรายได้ปีละ สาม ล้าน และจะชดใช้หนี้ได้ภายใน หนึ่งถึงสอง ปี เงินเป็นเรื่องใหญ่ของเขา เขาอยากได้อะไรเราจะให้คำแนะนำ หรือหามาให้ ไม่เว้นกระทั่งตู้เก็บไว้ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาดื่มหรือไม่ แต่จะพูดจะแนะนำยังไง เขาก็ไม่ฟัง อย่างเช่น เขาว่ายน้ำตอนเช้า เขาจะเปิดเพลงลูกทุ่งเสียงดังมาก เพราะไม่อยากฟังเรา แม้กระทั่งเมื่อวาน เขาออกจากบ้าน ให้คนมาเก็บของ ก็ไม่มีการเดินเข้ามาบอกลาแม้แต่คำเดียว โดยติ๋มพูดทิ้งท้ายบอกว่าตอนนี้อโหสิกรรมให้สมปอง ซึ่งตนเองไม่อยากฟ้องร้องให้เป็นคดีความ แต่ถ้าอันไหนจำเป็นต้องฟ้องร้อง ก็ต้องฟ้องร้องกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ